ทำไม ท่านถึงหาข้าเจอ
ถึงอย่างไรข้าก็รู้ว่าเจ้าอยู่ไหน ถึงอย่างไรข้าก็รู้สึกถึงได้
สมกับเป็นเจ้าจอมมารจริงๆ ทำไมถึง จับข้าได้อีกแล้ว ฝนตกหนัก แสงแดดส่อง ที่แท้ก็เปลี่ยนแปลงได้มากมาย ตลอดทางที่พวกเราเดินมาได้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากมาย
เจ้าไม่เคยออกจากสุยหวินเทียน เรื่องในโลกทั้งสามเดิมทีเจ้าก็ไม่รู้
แต่เพราะท่าน ข้าถึงได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย
อืม ก็จริง หลังจากข้าฟื้นคืนชีพ แค่ไม่กี่วันก็ นี่มัน ภาพพวกนี้ ทำไมข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ตงฟางไม่ได้
หรือว่าอนาคตจะต้อง
เรื่องพวกนี้เจ้าจะนึกขึ้นมาไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้
หุบปากซะเรื่องของข้าไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามายุ่ง
เจ้าจอมมารท่าน
เออ ไม่เป็นไร แค่เช็ดขี้ตาเนี่ย
แต่เมื่อกี้ท่าน
ข้าบอกว่าไม่เป็นไร อย่าลืมว่า ข้าคือตงฟางชิงชาง ในโลกทั้งสาม ข้านั้นเป็นใหญ่
ท่านเป็นอะไร
ก็เปล่าหรอกเพียงแต่ต่อจากนี้ต้องการให้ท่านมั่วซีไปที่ที่หนึ่งกับข้า
ที่หนึ่งเหรอ ที่ใด
ต้องข้ามเวลานิดหน่อย ไปสู่เส้นเวลาอีกเส้นหนึ่ง
หวังหมั่งท่านดนหาที่ตาย
มั่วซีท่านรอเดี๋ยว
หวังหมั่งบังอาจนะวิหกร้องคร่ำครวญเพลิงเลือดเปื้อนขนหงโลหิต
ทิวเขาว่างเปล่าป่าไผ่สู่หนาน มั่วซีรอเดี๋ยวก่อนฟังข้าพูดก่อน
หงเหินสู่สวรรค์อินทรีคู่วาดอัคคี
เขาหลูสามรับประชาทางช้างเผือกจงมา
ราตรีสีชาติเกิดวายุสยกวาดรังขนนกหงร้องเรียกแอนกเรียนดังกึกก้องทั่วนภาลัย
ประตูสวรรค์แม่น้ำสู่คลื่นไผ่ทะเลต้นไม้น้ำตกเขาโบราณกระโจมใหญ่ทุ่งกว้างข่ายอาคมภูผานาทีหมื่นทิวทัศน์
ข่ายอาคมรอยวิหกคำนับหง กลายเป็นศาสตราวุธ ตรีศูนย์ปีกหงชุบทอง
รวม ผานาทีหมื่นทิวทัศน์ผ้าขุนเขามาบรรจบเป็นหนึ่งเดียว กระบองสดับชานมั่วสิข้าไม่ได้เรียกท่านมาประลองเวท
ท่านร่ายคาถาแล้วพูดมากไปก็ไร้ประโยชน์ เย้ ปิดฟ้าตีเทพ หวังเฮอ
ยกพิภพดันขุนเขาเทพพิภพ
มุกรวมอุกกาบาตหกธาราหลอมพิภพสูงเสียดฟ้า
ลองมองข้างบนก่อน
ฮะ ฮะ ตำหนักซือมิ่ง หรือว่าที่นี่คือ
ที่นี่ คือสุยวินเทียนในอีกไม่นานหลังจากนี้ ท่านศักดิ์สิทธิ์สูญสิ้นวิหกสวรรค์ไม่ส่งเสียง พุทธองค์หนีหาย เมฆหมอกแปดสิบแปดชั้นฟ้าไม่มีอีกต่อไปเหลือเพียงจันเสี้ยวฝุ่นทรายพัดปลิวกลายเป็นปุยนุ่น
ท่านลอบโจมตีข้าโดยไม่ลังเลเพียงเพื่อพาข้ามาดูสิ่งเหล่านี้เหรอ
ไม่มีทางเลือกนี่นะ ถ้าหากข้าชวนท่านข้ามเวลาโดยใช้พลังของข้าโดยตรง มั่วซีท่านคงไม่ยอมจำนนหรอก
เป้าหมายของท่านคืออยากบอกข้าว่าอีกไม่นานหลังจากนี้สุยหวินเทียนจะเกิดภัยพิบัติขึ้น
บอกท่านเฉยๆท่านคงไม่เชื่อข้าจึงอยากให้ท่านได้เห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง ด้วยพลังของท่านน่าจะรู้ว่านี่ไม่ใช่คาถาลวงตาที่ข้าใช้นี่คืออนาคตอีกนานแค่ไหนครึ่งปีอีกครึ่งปีเพราะใครบางคนสุยวินเทียนจะถูกทรายเหล็กชำระล้างจนเหือดแห้งวินเมิ่งเจ๋อจะจมอยู่ในน้ำแข็งหิมะตกตลอดถูกผนึกอยู่ในน้ำแข็งชั่วนิรันดร์ ทะเลชังเหยียนจะพลิกกลับด้านธรณีเพลิงลุกควันขโมงสรรพสิ่งกลายเป็นเถ้าถ่านเมื่อถึงตอนนั้นโลกทั้งสามจะกลับสู่ความว่างเปล่า ทำให้โลกทั้งสามกลับสู่ความโกลาหลอีกครั้ง ใครกันที่มีอิทธิฤทธิ์เช่นนี้ได้เรื่องนี้ <laughs> แทนที่ข้าจะเป็นคนบอก ไม่สู้ท่านมั่วซีลองไปดูเองดีกว่า เพียงแต่ครั้งนี้ต้องไปสู่อดีตอันไกลโพ้นนั่นนะ
ท่านเพียงแค่เคลื่อนย้ายมั่วซีมีสิ่งใดต้องกลัว
เช่นนั้น หวังมังขอนำทาง
随我剑来战，过万世万载。天本作明辉，就响彻三界四海。光阴剑下埋，烈焰卷浪来，斩落下，这所谓天命。何人争相拥戴？
ของรักของข้าสอง
战天道，才生因果，抬眸间惊人烟火。这命数我掌中握。万丈红尘高台坐，天地仙魔皆俱我。记忆速回到传说，身负掀起狂澜的风波，令众生俯首都成尘于我。纵是沉睡千年的魂魄，为天下独尊可陪我。随我剑来战，日月作深爱，天本作名回响彻三界四海，光阴皆死亡，生命皆澎湃，昨日守护这一株兰花盛开。
ตอนที่หนึ่ง
ท่านเจียวหยวน ไม่เป็นไรนะ
ร่างกายไร้เรี่ยวแรง ข้า ตอนนี้แหละ ทำลาย
เจ้าทำอะไร
แมลงศพเข้าไปผนึก ท่านผู้เฒ่าหยางมีพลังไร้เทียมทานแมลงศพผนึกเขาไม่ได้อัญเชิญเจ้าทะเลเถอะ
บุรพาอันว่างเปล่าเหินเมฆาทยานวายุอัญเชิญเจ้าแห่งทะเลหมอก เจ้าแห่งทะเลหมอกชอบสะสมพลังโลกมนุษย์ เมื่อเข้าไปในถุงของมัน ท่านผู้เฒ่าหยางคงออกมาไม่ได้ชั่วคราว ท่านผู้เฒ่าหยางเป็นคนของหวินเมิ่งจือพวกเราทำเช่นนี้หวังหมั่งเขาจะ
เรื่องเล็กแค่นี้ หวังหมั่งไม่สนใจหรอกยิ่งไปกว่านั้นด้วยฝีมือของท่านผู้เฒ่าหยางเขาคงไม่มีทางตาย
นายท่านอยู่แถวนี้ พวกเราใช้พลังเช่นนี้ เขาน่าจะรู้ที่อยู่ของพวกเราแล้วพวกเราจะไปไหม
นายท่าน ข้าเหนื่อยแล้ว กลับทะเลชางเหยียนก่อนเถอะ ข้ายังต้องรอข่าวจากหวังหมั่ง
ได้
พวกเรามาทะเลาะกันเถอะ
ฮะ
อืม จู่ๆท่านก็ทำแบบนั้นกับข้า ข้าไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไร
ฮะ
ดังนั้นข้าคิดว่าพวกเรากลับไปใช้ชีวิตปกติแบบเมื่อก่อน ทะเลาะกัน แล้วค่อยๆเปลี่ยนวิธีเข้าหากัน
เดี๋ยวก่อนนะ ข้าไปทำอะไรกับเจ้าเนี่ย
ท่านโกรธเพราะข้าบาดเจ็บ ท่านหาข้าเจอทันที ช่วยข้าไว้ ท่านบอกว่าท่านรู้สึกถึงข้าได้ อยู่ตลอด ดังนั้น ดังนั้น
เจ้าเมาปุ๋ยที่อยู่บนหัวมากเกินไปหรือเปล่า
เอ๊ะ
ข้าคือเจ้าแห่งจอมาร ตามหาเจ้าเจอในทันทีก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอในโลกทั้งสามแค่ข้าอยากตามหาไม่ว่าจะเป็นหมูหมาแมวกระต่ายแมลงหรือมดข้าก็สามารถหาได้ในทันทีและข้ายังช่วยเจ้ากำจัดรัชทายาทฮ่องฮ่องได้ด้วยนะ
ท่านพูดภาษาคนไม่เป็นแล้วเหรอเมื่อครู่นึกว่ามีความเป็นมนุษย์บ้างแล้วไม่ทันไรก็กลับมานิสัยแย่อีก
ความเป็นมนุษย์เหรอเจ้าหมายถึงไอมารในรองเท้าข้าใช่ไหม
โอ้ท่าน ท่าน ห้ามปลดทุกข์มั่วซั่วนะ
ใครปลดทุกข์กันฮะจะมองยังไงข้าก็เจ็บมากถึงกับทรุดลงกับพื้นเลยนะ
เจ้าจอมาร ท่านนี่ท่าน
เมื่อครู่หัวแมลงสาบใช้คาถาฟื้นฟูบังคับฟื้นฟูพลังมารของข้าจากในบึงเฮยกู ในขณะเดียวกัน ก็บังคับปิดผนึกพลังมารของข้าพลังของคาถานั้น มัน คอยดึงพลังมารของข้ามาตลอดตั้งแต่เมื่อครู่นี้แล้ว
ดังนั้นเมื่อครู่ตอนที่ท่านช่วยข้า จริงๆแล้วเจ็บปวดมาตลอดเลยสินะ
จะเป็นไปได้ยังไง คาถาเล็กๆแค่นี้จะทำอะไร เจ้าแห่งจอมมารอย่างข้าได้
ไม่ต้องแล้ว ข้าปลอดภัยแล้ว ดังนั้น เอาพลังมารกลับไปไว้ในบึงนั้นเถอะ
ไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
ข้านะ ยังต้องแก้แค้นต่ออีก
แก้แค้นหรือ ท่านอยากตายหรือไง
ก็แค่ถล่มเงาแห่งโลกทั้งสามให้มันเละสามเคอก็พอแล้ว
ท่านเดี๋ยวก่อนนะ ต่อให้อยากแก้แค้นท่านก็ควรไปจัดการคนที่ใช้คาถากับท่านที่แดนมารก่อนสิพอได้พลังมารกลับมาค่อยไปถล่มเงาแห่งโลกทั้งสาม
พวกมัน ไม่ควรมาแตะต้องเจ้า
เอ๊ะ ทำไมจู่ๆมาทำซึ้งแบบนี้ล่ะถ้าท่านเป็นแบบนี้ข้าก็ปรับตัวยากนะอีกอย่างช่องทางที่เป็นเงาแห่งโลกทั้งสามก็พังไปแล้วพวกเราคงไปไม่ได้ในเร็วๆนี้หรอก
ข้าน่ะนะ ย่อมมีวิธีอยู่แล้ว จงเปิด ท่านมอบวิญญาณ
ที่นี่ข้าจำที่นี่ได้หรือไม่ก็จมูกข้าอาจจำได้มันเป็นที่ที่ท่านใช้รับการอัญเชิญแต่ว่าท่านทำแบบนี้จะ
จุดเริ่มต้นหลังความตาย ภายในเจ็ดวันวิญญาณจะยังไม่จากไปไกลภายในระยะเวลานี้ข้าสามารถเลือกทาสรับใช้ผีได้ ผู้ที่เปิดช่องทางของเงาแห่งโลกทั้งสามมีเพียงเขาเท่านั้น รัชทายาทฮ่องฮ่อง
รัชทายาท
รัชทายาทฮ่องฮ่องเจ้ายินดีเป็นทาสรับใช้ผีของข้าไหมรับใช้ข้าแล้ววิญญาณเจ้าจะกลับสู่โลกทั้งสาม
ชีวิตเชียนอินภักดีต่อเงาแห่งโลกทั้งสามเชื่อฟังแค่จักรพรรดินีแม้ว่าตอนนี้จะตายไปแล้วแต่ก็ไม่ยอมอ๋อ
จะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง
เชียนอินยินดีฟังคำสั่งนายท่าน
เออ ตายแล้วยังโลภอีกนะ
ประทับตรา ลงนาม
รัชทายาทเชียนอินแม่ทัพแห่งเงายินดีรับใช้เจ้าแห่งจอมมารขอให้นายท่านอัญเชิญตลอดชีวิต
เสร็จสมบูรณ์รีบเปิดช่องทางเงาแห่งโลกทั้งสามซะ
มดนับล้านตัวใต้ร่มเงาต้นไม้เอ๋ยจงใช้ฟันของพวกเจ้าและตราเวทของดอกบัวดำประตูเชียนอิน จงเปิด
เออประประตูนี้เปิดได้แค่นิดเดียวเองนะใครก็เข้าไปไม่ได้หรอก
ขนาดของการเปิดประตูเชียนอินจะเปิดออกตามพลังของข้าตอนนี้พลังของข้าก็เปิดกว้างได้แค่นี้จริงๆแล้วประตูนี้มีช่องหยอดเหรียญอยู่หากหยอดเหรียญลงไปเยอะ ก็จะเปิดประตูได้กว้างขึ้น
หยอดเหรียญก็เปิดได้แล้วและพวกท่านยังจะใช้ข้าเปิดประตูอีกชีวิตของข้ามัน
เงาแห่งโลกทั้งสามยากจนข้นแค้นฆ่าพวกมันเสียยังดีกว่าจ่ายเงินให้พวกมันแต่ว่าจุดนี้ใกล้เคียงกับหลักการของข้ามาก
อะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ล้วนไม่ต้องจ่ายเงิน
ท่านรวยขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องฉีกประตูเชียนอินหรอกมั้ง
<laughs> ดังนั้นคนคนนี้จึงนิสัยแย่มากจนพูดไม่ออกเลยไงล่ะเอาล่ะเข้าไปเถอะ
เอออาหลานเจ้าก็จะไปด้วยเหรอ
อืม
ต้องไปอยู่แล้ว
ต้องไปอยู่แล้ว
เขาไปไหนข้าไปด้วย
ข้าไปไหนนางไปด้วย
แต่เงาแห่งโลกทั้งสามมีอันตรายรอบด้านที่ไหนก็มีแต่จอมโหดเจ้า
ข้าจะปกป้องนางเอง
เขาจะปกป้องข้าเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ไปละ จะพูดมากไปทำไม
อาหลาน
ฮะ
ข้า ได้เจอเจ้าอีกครั้ง ดีใจมากจริงๆ
ข้าก็เหมือนกัน หวังว่าครั้งนี้ พวกเราจะได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ
ทางเข้าเงาแห่งโลกทั้งสาม
ทำไมถึงช้านักล่ะ พูดอะไรกันอยู่ตั้งนานแล้ว
ทำไมต้องบอกท่าน
ชิข้าไม่ได้สนใจสักหน่อย มา ยืนดีๆอย่าขยับ
ฮะ จะทำอะไร
ห้องห้องพูดถูก จอมโหดเงาแห่งโลกทั้งสามมีเยอะมากเจ้าต้องมีความสามารถในการปกป้องตัวเองด้วยสิ
ความสามารถหรือ
ขนนกนำพาสิ่งมงคลสามสีถักถามรุ่งอรุณจงออกมา นางปีศาจแห่งแดนมาร
สร้างหนี
ซางหนุย
นางปีศาจแดนมาร
ทำไมนายท่านถึงนึกเรียกข้าออกมา อยากจะนัดไปเที่ยวเหรอ
ฮะ ยายนกบ้านี่ใครท่านบอกข้ามาให้ชัดเจนเลยนะ
แปลงเป็นอาภรณ์หลัวหลานคุ้มครองสตรีนางนี้
ซางหนี่ รับคำสั่ง
ฮะ เฮ้ ว้า ชุดใหม่นี่นาเป็นรูปแบบของแดนมารพวกท่านเลยนี่
อาภรณ์หลัวหลานทำให้น้ำหนักเจ้าหายไปเช่นนั้นต่อให้เจออันตรายเจ้าก็สามารถหลบได้ทันเวลา
ก็แค่ไม่มีน้ำหนักเองสินะท่านนี่เข้าใจผู้หญิงจริงๆว้ายข้าบินได้ด้วย
เจ้านี่เสียงดังจริงๆ
จะว่าไปดูเหมือนท่านจะรู้จักเงาแห่งโลกทั้งสามดีเมื่อก่อนเคยไปใช่ไหม
เคยไปมานานแล้ว
ท่านไปยังไงหรือ
จำไม่ได้แล้วยังไงซะถึงเงาแห่งโลกทั้งสามแล้วก็ไปทะเลาะวิวาทกันอยู่ดี
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ในตอนนั้นเดิมทีข้ามาคนเดียว
ใครบอกว่ามาคนเดียว ด้านหลังของนายท่าน มีพวกเราอยู่ตลอด
ถ้าอย่างนั้นก็ มาลุยกันเถอะ
เว้ย ทำไมอยู่ดีๆท่านไม่เล่าต่อล่ะเฮ้ย
มองข้างหน้าถึงทางเข้าแล้ว
ตงฟางชิงชาง
นี่คือ
เจ้าเองสินะ
คนเฝ้าประตู
<laughs> เจ้ามาจริงๆด้วย ข้าว่าแล้วเชียวเจ้าต้องมาหาข้า ทำไม จะมาเอาของเหล่านั้นที่ถูกผนึกคืนงั้นเหรอ
หนวกหูจริงๆ
รีบขอร้องข้าสิ
ข้าก็แค่อยาก เปิดประตูก็เท่านั้น
ตงฟาง เจ้าต้องมาขอร้องข้าอีกแน่ๆ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเคยสูญเสียอะไรไป ข้ารู้ มีเพียงข้าเท่านั้นที่รู้ เจ้าจะ
ที่นี่ ก็คือเงาแห่งโลกทั้งสามหรือ ทำไมถึงมีเถาวัลย์แห้งเยอะขนาดนี้ล่ะ
เงาแห่งโลกทั้งสามไม่มีแสงอาทิตย์ย่อมปราศจากพลังงานที่ฟ้าดินต้องพึ่งพาเพื่อความอยู่รอดพวกเขาจึงปลูกต้นไม้ยักษ์ในพื้นที่แห่งนี้ จากนั้นทำให้ต้นไม้ทะลุผ่านมิติด้วยคาถาแล้วใช้เถาวัลย์เหล่านี้ดูดซับพลังวิญญาณจากโลกทั้งสามเพื่อรักษาพลังชีวิตเอาไว้
มีหน้าล่ะพวกเขาถึงต้องใช้จิตวิญญาณดอกไม้เป็นสื่อกลางเปิดช่องทาง
เพราะฉะนั้นนะขอเพียงถล่มที่นี่ให้เละ
ฮะ
เงาแห่งโลกทั้งสามก็จบเห่แล้วแท่นสายฟ้ากัมปนาทม่านสวรรค์ฉีกขาดจงออกมาเหล่าองค์หญิงเหลยกับเตี้ยน คู่แฝดอสุนีบาตงูอสนีเหินพุ่งสู่เมฆายกกระบองทองตีกลองสวรรค์รวมคลื่นสายฟ้าสังหารในพริบตาเท่าอสนีบาตคู่ระเบิด
พลังสายฟ้ารุนแรงขนาดนี้ร่างกายท่านรับไหวหรือ
นารีอัคคีที่ถูกทับอยู่ใต้ภูเขาผี
เอ๊ะ
จงคลานออกมาจากรอยร้าวระหว่างกระดูกกับโขดหินขานรับเสียงเรียกจากข้าหงสือจงใช้เปลวเพลิงที่ถูกผนึกมาพันปีและความโกรธของเจ้าเผาที่นี่ให้ราบคาบซะอัคคีพวยพุ่งลาวาหมุนวน ลูกหลานมังกรยักษ์ทารกที่ถูกทิ้งกลางน้ำแข็ง
ยัง
จงนำความผาสุกของบทเพลงแห่งภัยของเจ้ามาอยู่ตรงหน้าข้ามังกรน้ำแข็งผู้ถูกลืมเสวียอิงเอ๋อขานรับคำสั่งของข้า
ยังเรียกอีกหรือ
จงไปปล้นโลกใบนี้ซะ ระเบิด ระเบิดให้เละไปเลย ระเบิดไปจนถึงหน้าจักรพรรดินี้ จงระเบิดนางให้เละเป็นกองกองซะ
ท่านออกเข้ามาท่านเจ็บแล้วนะพอได้แล้วมั้งอีกอย่างทำไมวันนี้ท่านเรียกแต่ผู้หญิงออกมาหมดเลยล่ะ
ก็แค่ทหารชั้นต่ำของเงาแห่งโลกทั้งสาม อยากตายนักเหรอ เปิดประตูคุก
ยังจะเรียกอีกหรือใช้แค่พวกนั้นยังไม่พออีกหรือ
ยอมเสียหน้าไม่ได้ณส่วนลึกของชั้นที่ห้าจอมโหดที่ถูกตรึงไว้จงออกมาคูหลิง
ทำไมเป็นผู้หญิงอีกแล้วล่ะ
จงบดขยี้พวกมันให้เละซะ ฆ่า ฆ่าพวกมันซะ ฆ่า <laughs> อสูรระดับสูงน่าสนใจจริงๆ
ท่านจะทำอะไร
คันมือยิ่งนัก
พลังมารของท่าน
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวก่อนนี่
เฮ้ยยะ <laughs> เฮ้ยยะ เฮ้ย ยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยนี่เฮ้ยยะ อีกยะ ยะ พวกกากเดนทั้งหลายไม่ว่าข้าอยู่ที่ใดข้าน่ะก็แข็งแกร่งที่สุด
ช่างเถอะ
องค์จักรพรรดินีพื้นที่เดินทางต้นไม้ได้รับความเสียหายอย่างหนักทหารที่ออกรบก็เสียชีวิตไปจำนวนมากจะให้เรียกเหล่าแม่ทัพแห่งเงาที่จำศีลอยู่รอบๆไปต้านศัตรูหรือไม่
เรื่องเล็กแค่นี้ยังถามข้าอีกเหรอ ควรทำอย่างไรก็จัดการให้ดีก็พอ
แต่ว่าคนที่มาคราวนี้ต่างออกไปจักรพรรดินีเคยบอกว่าถ้าหากคนผู้นี้มาต้องแจ้งให้จักรพรรดินีทราบถึงจะตัดสินใจได้
อืม ข้าเคยพูดเหรอคนที่มาเป็นใครกัน
เจ้าแห่งจอมมารตงฟางชิงชาง
จะบอกว่าตงชิงชังมาที่เงาแห่งโลกทั้งสามงั้นเหรอ
เจ้าค่ะข้าน้อยไม่กล้าพูดเหลวไหล
เจ้าสารเลวสารเลว ในที่สุดก็มาแล้วสินะ
อ่าข้ามาแล้ว
พวกท่านรู้จักกันหรือ นางคือ
จักรพรรดินีของเงาแห่งโลกทั้งสาม
นางคือ จักรพรรดินีเหรอ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ขอบคุณมากจริงๆที่ยังไม่ลืมข้า ท่านพ่อ
เอ๊ะ
藤蔓在手腕间缠绕好，是古来蜿蜒着心仙瑶。辗转三界纷扰，沉浮里轮回来到，听岁月散作尘嚣。
与谁摇泪雨下，笑吵闹。酒中消遣如涛，还尽道。悲欢缠绵如刀，镌刻在宿命一角。我只眷恋你的宝。千万里流光来照，与你这一刻拥抱，是相思太喧闹，心跳如忧愁。纵然羡慕都颠倒，偏你来时风光好，满天留下来照，在眼底灼烧。